อยากเจอพี่ฟ้ามาก
จริงเหรออ้าวทำไมค้างล่ะ ของแรงเหรอหรือยังไง
ทุกคนช่วยกดตะกร้าแล้วชำระหน่อยพี่ฟ้า
กลับมายังคะ กลับมาปกติหรือยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเคค่ะ
เอามีอะไรอยากคุยกับพี่ฟ้าเร็วอยากอยากพูดอะไร มาจากนครสวรรค์เลยนะ
ค่ะ
พี่ฟ้า
จริงๆพี่เกิดอุทัยธานีค่ะ อยู่ใกล้ๆนครสวรรค์แหละ พรุ่งนี้ก็ไปมิสแกรนด์นครสวรรค์ ด้วย ก็
อืม
จะได้ไปแถวบ้านน้อง
หนูอะติดตามพี่ฟ้าตั้งแต่ตอนที่พี่ฟ้าไปประกวดเดอะไวท์ผมสั้นๆ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาพูดมาเธออยากพูดอะไรเธอพูดไปแล้วคนทางบ้านก็กดตะกร้าชำระไป
ตื่นเต้นอะ จะร้องไห้
อะไร
ไป อันนี้ที่ร้องไห้คือมันเป็น feel ไหนคะ ดีใจเนาะอ๋อโอเค ดีใจ ดีใจ
สอนผมร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ย
หนูเป็นนักร้องไงประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หนูหนูเคยประกวดสองครั้งค่ะแต่ว่าแม่ทั้งบ้านหนูเขาร้องเพลงเพราะหมดเลย
อ่า
แต่หนูเคยเป็นนักร้องโรงเรียนค่ะ
นครสวรรค์ส่วนมากก็คือคนที่ร้องเพลงเพราะเหมือนกัน เอ้าทำไมค้าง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  แรง จริงเหรอ
ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้างยังไปอยู่ไปอยู่ไม่เป็นไรคุยคุยเขาอยากคุยคุยเลยไม่เป็นไรไม่ต้องขายก็ได้พักก่อน
มันเข้าเข้าพร้อมกัน
อ่ะไป
ยังได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หายแล้วอ่ะโอเคหายแล้วเอางี้ของใครที่ค้างลองเข้าแล้วออกใหม่ดูนะคะ
คุยได้เลยค่ะ
ลองเข้าแล้วออกใหม่ดู
นะฮะโอเค
ลองเข้าแล้วออกใหม่ดูเฮ้ยลองลองออกแล้วเข้าใหม่
ทุกคน
พี่
ทุก
พี่ก็เบอร์เหมือนกัน
ทุกคนอย่างนี้ทุกคนไปกดตะกร้าแล้วรีบชำระแล้วก็เขาจะคุยกันก็อะไรก็เราก็เยี่ยมหูฟังเขาไปด้วยอ่ะมีอะไรจะถามพี่ฟ้ามีเวลาแป๊บเดียวนะหนู
ค่ะ มีอะไรอยากจะขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ได้เลย แต่จริงๆก็คือเห็นเมื่อกี้ร้องเพลงก็ยังอึ้งอยู่ว่าร้องเพลงเป็นทั้งคู่เลย เก่งมาก อายุเท่าไหร่กันนะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ถามจะอยากถามอะไร ไม่อยากถาม
น้องน้องเก่งพี่ก็เก่งไม่ได้ตอนนี้คือยืนท่าเดียวกันหมดเลยสามคน เหมือนหนูสัมภาษณ์รายการอะไรอยู่ตอนนี้
Skill ร้องเพลงน้องเป็นยังไงบ้าง
เอ
โอ้ดีนะ
อคอม commentator
อายุยี่อายุยี่สิบเอ็ดเราร้องได้ประมาณนี้เราไม่เราไม่เคยเรียนก็ถือว่าแต่ว่าเสียงหนูมีความเป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
ไม่เคยเรียนเลยนะไม่เคยเรียน
คือคือรู้ว่าไม่ได้เรียนร้องเพลงอะไรมาหรอก แต่ว่าร้องแบบ คุณพ่อคุณแม่ร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากเป็นนักร้องหรือเปล่า
อยากเป็นค่ะ
นุ่นบอกคนรู้นุ่น
เนี่ย
นุ่นบอกคนรู้นุ่น
นี่ส่งไปวันที่สิบเจ็ดให้เขาไปเป็นแขกรับเชิญในรายการชุมทางดาวทองให้เขาร้องสามเพลง
อ่า
รู้แล้วเดี๋ยวจะต้องเข้าไปเตรียมเพลงแล้วก็ไปอัดที่ช่องเจ็ด
ทั้งคู่เลยป่ะคะ
นะฮะ ฮะทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยหรือเปล่าถ้าถ้าออกเพลงอยากออกคู่กันไหม เป็น feel แบบอะไรนะ
ดูโอ
ดูโอ
ดู
คู่กัน เมื่อกี้ยังพูดเก่งอยู่เลยตอนนี้ไม่พูดแล้ว
ได้ครับ ครับ
ไม่พูดแล้ว เป็นไง แล้วเจอตัวจริงเป็นไงคะ ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังค่ะ
เอ้
หนูไม่มีอะไรจะพูดหนูแค่เห็นพี่หนูก็
ย
ดีใจแล้ว พูดไม่ออกแล้วค่ะ
อยู่กรุงเทพลุยงานยาวๆใช่ไหมคะ
ก็ไปกลับไปกลับ
อืม
อันนี้งานนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคุยงานแล้วก็ตอนมีเย็นมีงานแล้วก็มีงานเหมือนคล้ายๆกึ่งกึ่งเปิดตัวสินค้าวันอาทิตย์แล้วก็กลับไปเรียนแล้วก็กลับมาเย็นวันจันทร์มีงานแล้วก็กลับไปเรียน
อืมอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยวนไปมา
ตอนนี้ยังเรียนอยู่ด้วยเรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนเรียนเรียน
ราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
เหมือนกันเลยครับ
โอเค
อืมเดิน
ปีอะไรนะฮะปีสอง
ปีสาม
ปีสามครับ
ปีสามโอ้ใกล้จบแล้ว
ค่ะ
เดินทางไกลทุกวัน
นี่ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อืมเขาบอกเขาอยากเป็นครู นะฮะอ้าวเร็วให้โอกาสพูดอยากฟังเสียงพี่ฟ้าร้องไหม
อยากค่ะ
เอ้ย
<laughs> ลองคู่กันไหม
เออ
ไม่ขันมากใช่ไหม
เออ
กลัวอีก เออไม่ร้องอะคู่นะเอาไหม
ลองคู่กันไหมคนละท่อนเอาไหม
เอาไหมหนูร้องเพลงอะไรได้
อะไรนะที่หนูร้องเมื่อกี้
เมื่อกี้
สาวเพชรบุรี
ค่ะ
หรืออยากร้องเพลงอื่นไหม
เร็ว
ให้พี่ฟ้าเลือกเลย
เอาคนทางบ้านก็ไปกดตะกร้าแล้วชำระนะถ้าเกิดสมมติอยากดูพี่ฟ้าเร็วเร็ว
โอ้ คนดูห้าหมื่นเลยตกใจ
เร็วเร็ว
หนูหนูหนูรู้ไหมทำไมคนเขาถึงรักแล้วก็ support เรา ลองลองลองเดาดู นี่พี่อึ้งมากเลยนะ พี่นั่งพี่นั่งอยู่มาถึงตอนแรกยังห้าแสนกว่าเผลอๆแป๊บแป๊บเดียวคือล้านหนึ่งแล้ว
ยังไง
เก่งมาก
เร็ว
คืออยากรู้เลยว่า
ครับ
อยากรู้ว่าเหตุผลทำไมคนถึงแบบว่ารักแล้วก็ support เรามากถึงขนาดนี้เพราะเห็นว่าไลฟ์ที่แล้วก็
เออคิดสิคิดสิ คิดคิดเพราะอะไรอ่ะอ่าอ่าพูดกันก่อนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับก็คือผมก็ตั้งใจขายของอย่างนี้ครับ
อืม บอกพี่มากพี่จะได้เอาไปใช้
อ๋อ
พี่ก็อยากไลฟ์แบบว่าชั่วโมงเป็นไลฟ์ล้านบ้างไหนลองลองดูหน่อย
เออ
ผมก็ยังไม่เก่งแล้วแต่ว่าใช้ใจแลกใจเลยครับ
เออ
อ่า
ก็คือ
มีเขี้ยวด้วยนะเนี่ย มีเสน่ห์นะเนี่ย เออเอออ่ะ
เออใจแรกใจอ่ะทุกคนถ้ามีใจกดมาชำระเลยอ่ะแล้วหนู
แล้ว แมงปอแมงปอ
หนูก็
คิดว่าอะไร
หนูสองคนก็ จริงใจค่ะแล้วก็ทำเป็นเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ เมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้หนูก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะแล้วก็ความหนูเชื่อว่าความธรรมชาติของหนู จะทำให้คนที่จากคนเพราะว่าคนมีทั้งคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบหนูหนูรู้อันนี้แต่ว่าหนูก็ใช้ความธรรมชาติแล้วก็ความจริงใจของหนูพิสูจน์ตัวเองค่ะ
อ่ะไหนหนูลองบอกสิว่าช่วยกดตะกร้าหน่อย กดตะกร้าแล้วชำระหน่อยดูไหมปอพูดสิพอแล้วจะขึ้นไหม
แม่แม่พ่อพ่อค่ะ
พอพ่อด้วย
ช่วยช่วยหนูกดตะกร้าแล้วก็อย่าลืมกดชำระให้หนูด้วยนะคะสนใจสินค้าชิ้นไหนสามารถกดได้เลยนะคะ
แล้วมีเพื่อนมาด้วยวันนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเพื่อนขายเก่งด้วย
ให้ ตัวขายเลยใช่ไหม
ชื่ออะไรฮะ
น้องไมค์
น้องมายว่ามีไฝตรงนี้ด้วย
เขาจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันหมดเลยสี่คนเนี่ย
แต่คล้ายๆกันเนาะ
เออก็มาจากด้วยกันบ้านเดียวกันไงนี่พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆกัน แต่ว่าน้อง <laughs> น้องดูโตกว่าพี่
น้องตัวใหญ่มาก
มีน้องด้วยแต่ว่าคนคนในไลฟ์ยังไม่เห็น
มหกมหก
ยังไม่เห็น
อ่ะร้องเพลงอะไรครับ
อยากร้องเพลงอะไรพี่ให้เลือกลองเลือกมาก่อนเผื่อพี่ลองได้
สัญญาบ้านทุ่งค่ะ
ร้องยังไงนะ
สัญญา เอาพี่ฟ้าอยากร้องเพลงอะไรลองถามน้องเผื่อน้องร้องได้
ได้ลองนะ ลองเกริ่นมาให้พี่สักนิด เผื่อพี่จะจำได้
มองทุ่งสีทองเศร้า สวงพี่ฟ้าลองได้ไหม
อยาก
ต้นข้าวนมรวงหอมลงของเชียว
ไอ้นี่ ไอ้นี่ได้ไหมพุ่มพวงที่หนูเคยร้องอะไรว่าถ้าถ้าไม่ได้ดังจะกลับบ้านนะเพลงอะไร
อ๋อ นักร้องบ้านนอกค่ะ
อ่า
อันเนี้ยแนวทางพี่ฟ้าน่าจะจำได้แล้วล่ะเอาไหมหนูได้ไหม
อยากร้องไหม
ร้องได้
หรือว่าอยากเป็นหวานหวานรอเพราะรักไหมร้องได้ไหม อ่ะช่างมัน
ร้องจำเนื้อไม่ได้ค่ะ
เอาแบบเป็นเป็น สัญญาบ้านทุ่งอ่ะลองดูลองดูค่ะหนูลองหนูลองขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเผื่อพี่ ไหลตามได้
ค่ะ
จริงเหรอ <laughs> เก่งนะ อ่ะ
เอากระดูกหรืออะไรเมื่อกี้ไม่ใช่เนาะ
จะไป กระดูก
อ๋อ
บิดจนบิดจนร่างกายจะเป็นเลขแปดอยู่แล้ว
ดังดังกรวบใช่ แล้วแล้วสามคนก็คือยืนท่านี้เหมือนพี่ไปทำอะไรผิดมาเนี่ยตอนเนี้ย
ทุกคนกดตะกร้าแล้วชำระเร็ว
ร้องเลยใช่ไหมคะ
ห้าสี่สาม
เอาเลยฮะมา มีการนับให้กันด้วย
มองทุ่งสีทองเศร้า สวงต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว ท้อ เราเศร้า อยู่คนเดียวข้าวเราคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
แล้วแล้วยังไงต่อ
คือ
ขึ้นยังไงต่อนะ
เคยให้สัญญาต่อกัน
เอาละ
พี่ฟ้าร้องอย่าปล่อยมือได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้อ่ะเป็นอย่าปล่อยมือแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยว
ถ้านึกสัญญาบ้านทุ่งน่าจะสักห้าทุ่มได้จะจบ เพลงนะคะอ่ะทุกคนอย่าลืมชำระเงินเป็นกำลังใจให้น้องนะตอนนี้คนดูจะ โอ้ห้าหมื่นเจ็ดแล้วหูยี่สิบหก
เย้ ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับช่วยน้องหาเนื้อ
ยี่สิบหกล้านหัวใจเลย มีคนบอกว่าที่ support น้องๆเพราะว่าทุกคนเขาแบบเมตตาหนูสองคนนะคะนี่เขาบอกมาเลย
อืม
ได้ได้น้องๆเขินตื่นเต้นค่ะชัดเจนเลย ยืนบิดกันไม่ไหวนะคะพี่ก็อันนี้ไปด้วยแล้วก็ความกตัญญูอ่ะนะคะ
อืม
เดี๋ยวพี่อ่าน ออกมาซึมมาซึมไม่น่าได้ค่ะ พักมาซึม พักมาซึมก่อนนะคะ <coughs> อ่ะมา <coughs> ให้พี่ขึ้นให้ไหมหรือหนูจะขึ้นดี
ให้พี่ฟ้าขึ้นค่ะ
อ่าได้ หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนและภัยผ่านใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว
เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอจับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน
สักท่อนไหม
อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากเธอเดินหลงทางจะห่างกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ หากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน
ขอร้องช่วยสัญญาอีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ไม่มีวันแยกจากกันจะได้ไหม
มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันนั้นยาวไกลขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ร้องคีย์เดียวกันหมดเลย
เยี่ยม
เป็นไงเป็นไงอ่ะทุกคนคะถ้าเพราะก็อย่าลืมนะคะกดตะกร้าเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเนาะอันนี้อันนี้สำหรับพี่ฟ้าเพิ่งได้มาเอ่อเห็นน้องตัวเป็นๆครั้งแรกนะคะน้องแมงปอแล้วก็ผู้กันนะคะหรือว่าน้องแมงผู้รวมกันเป็นแมงผู้ใช่ไหม
ตะกร้าน้องด้วย ผู้กัน
<laughs> ด้อมแมงผู้
เขามีด้อมชื่อน้อง
พอรวมกันนี่ชื่อความหมายเปลี่ยนเลยนะด้อมแมงผู้นะคะก็สนับสนุนน้องได้เพราะว่าจริงๆก็คือน้องก็เป็นเด็กที่มีความสามารถเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ร้องเพลงอยู่ในเลเวลที่เรียกว่าเพราะเลยก็ได้นี่ขนาดเขาไม่ได้เรียนเป็นเสียงแบบธรรมชาติเลยแล้วร้องเพลงเพราะทั้งคู่ด้วย
อืม
จริงๆพากันไปในสายทางนี้ทั้งคู่เลยก็ยังว่าได้นะคะก็ฝากทุกคนสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจน้องกันต่อไปนะคะแล้วเดี๋ยวมีทั้งน้องชายมีทั้งเพื่อนมาด้วยวันนี้
โอเคอ่ะขอบคุณพี่ฟ้าด้วยไปเดี๋ยวพูดอะไรพูดขอบคุณเร็วๆพูดเธอพูดเธอพูดอ่ะตัวแทนหมู่บ้าน
ยินดีมากค่ะ อ่ะมีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
อ้าวอ้าวเร็วเดี๋ยวพี่ฟ้าต้องไปก่อน
ก็ขอบคุณพี่ฟ้าที่ ให้เป็นเกียรติมากเลยที่มาหาหนูในวันนี้ หนูดีใจมากเลยหนูไม่รู้จะพูดว่าอะไรแต่ว่า หนูไม่มีวันลืมวันนี้เลย
โอ้โห มามามาก่อนทีนึงค่ะ
อ่ะกอดกอดพี่ฟ้าทีนึง
เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะหน้าแดงหมดแล้วนะคะ
โอเค
มองไปมองมาก็คล้ายไอ้นุยเหมือนกันนะ
หนูถ้าหนูขับรถได้พี่คิดว่าเออคล้ายๆอ่ะคล้ายๆแต่ฉบับเล็กอ่ะ
เหมือนนุยเหมือนกัน
ฉ ฉบับเล็กอ่ะคล้ายๆผู้ช่วยของชาลอตนะคล้ายๆผู้ช่วยชาลอต
อืมอืมคล้ายๆคล้ายๆ
อ่าโอเคนะขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับขออนุญาตส่งพี่ฟ้าแค่นี้เนาะ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ ยินดีค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้มีงานแล้วก็ไปนครสวรรค์ด้วยขอบคุณครับ